เดี๋ยววันนี้จะมากินให้ดู วันนี้จะมากินแจ่วบองให้ดู รสชาติมันแซ่บบักคักเลย นี่ ข้าวเหนียวจังสิ อันนี้ปลาแดกบองนะครับ ต้วย ต้วยจังสิโอ้ อร่อยครับ กินกับผักได้หมดเลย คือปลาแดกบองอ่ะเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวอีสาน กินได้ ทุกอย่างกับทุกอย่างทุกผัก ผักทุกชนิดกินได้หมดเลย ของเก่งอ่ะจะไม่เค็มเกินไปนะครับ กินกับข้าวคือพอดีนะ คือเก่งเป็นคนที่ เวลาเรานึกอะไรไม่ออกอ่ะ ในตู้อ่ะต้องมีแจ่วบองติดบ้านอ่ะ เพราะว่า มันเป็นอาหารที่ทำให้เราแบบ คือกินง่ายอิ่มเร็ว <laughs> กินได้ทุกสถานการณ์ครับหิวตอนไหนก็เอาขึ้นมากิน หิวตอนไหนก็เอาขึ้นมากินนะครับสำหรับแจ่วบอง กระปุกแน่นๆแบบนี้เอ้าแล้วราคาขายเท่าไหร่ล่ะบอสเกงราคาขายเท่าไหร่กระปุกหนึ่ง60 บาทครับ ราคาขาย60 บาท ไม่เก็บปลายทางนะจ๊ะ ราคาพูดบ่อยไม่ได้ ทักแชทมาเลยใครอยากได้ทักแชทเพจมาเลยครับ เดี๋ยวแอดมินจะตอบ แอดมินจะตอบนะครับว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะ1กระปุก2กระปุก3กระปุกนะครับตอนนี้นะครับ ใครที่อยากได้แจ่วบอง บอสเก่ง คนอีสานอ่ะไม่ขาดอยู่แล้วข้าวเหนียวกับแจ่วบองเชื่อเนี่ยทุกบ้าน นะครับ บางบ้านก็ทำเองบางบ้านก็ซื้อ ติดบ้านไว้ ของเก่งอ่ะชอบทำเอง เก่งอาจจะชอบทำเอง ติดบ้านไว้ตลอดเพราะว่าบางทีเราไปซื้อรสชาติมันไม่ถูกใจเราเนาะ ก็ลองซื้อของเก่งไปดูครับ ของเก่งอ่ะเป็นทำเองนะ handmade เลย ง่ายๆนะครับกรอกเองทำเอง ดูแลเองทุกขั้นตอน ปรับสูตรได้ตลอดเวลา <laughs> กินกับไก่ย่างก็ได้ทุกคน กินกับไก่ย่าง หกเลย กินกับไก่ย่างก็ได้ครับ แจ่วบองปลาแดกบอง สวยอะ ตะไคร้สมุนไพรแบบ พริกแบบ จัดเต็มแล้วก็รสชาติมันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ รสชาติไม่ได้เผ็ดเกินไปเพราะ กินได้ เด็กก็กินได้ น้องๆเด็กประถมเด็กอะไรกินได้นะครับเพราะว่า เด็กไม่ได้ตำเผ็ดเกินไป ตำพอดีพอดีเนี่ย ทำแบบพอดีพอดี กินกับไก่ย่าง ข้าวเหนียวมาเลย อ๋อข้าวเหนียวไปเลย จิ้มไปเลยพกไปนาพกไปทำไร่ทำสวน ไม่ต้องทำไร่ทำสวนก็ได้ กินกับพาข้าวธรรมดาก็ได้ อร่อย งมงม ถ้าใครแบบว่า ถ้าใครชอบความเผ็ดกว่านี้ก็ <coughs> ถ้าใครชอบความเผ็ดกว่านี้ก็สามารถ แก้มกับพริกได้นะ เนาะ พริกเม็ดอย่างเงี้ย เนาะ เพราะว่าของกิ่งทำไม่เผ็ดไง จะพริกเผ็ดมากพริกอันเนี้ยพริกเม็ดอ่ะ อร่อยอ่ะทุกคน แซ่บ ยัดลงไปข้างๆข้างกับพุงแก้มอย่างเงี้ย เรากินอ่ะ กินกับไก่ย่างแห้งแซ่บพี่น้องเอ้ย แจ่วบอง ปรุงสดๆใหม่ๆมี50กระปุกนะ เดี๋ยวกรอกให้อีก ติดใจไม่รู้เรื่องด้วยนะ สั่งไป ล็อตแรก สั่งมาชิมบอสเก่งค่ะเอา1กระปุกชิมค่ะ กลับมาสั่งอีก10กระปุก แน่นอน กินกับปิ้งไก่แซ่บๆ แซ่บ เอาอีก เพราะมันเผ็ดแล้วมันหยุดไม่ได้ทุกคน มา สุดท้ายนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับปลาแดกบองนะแจ่วบองนะปลาแดกบองปลาร้าบองแจ่วบองบอสเก่งนะครับ1กระปุก60 บาทนะครับ มีเก็บปลายทาง มีเก็บปลายทางเด้อพี่น้อง นะครับ แจ่วบอง1กระปุก60 บาทมีเก็บปลายทางนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับทักมานะทักมาหลังไมค์นะทักมาทางแชทนะว่าอยากได้กี่กระปุกนะครับแต่รับประกันความอร่อยแน่นอน ทำเองผลิตเองดูแลเองกรอกเองแพ็คเองไปส่งเองพร้อม แล้วส่งเองด้วยนะครับ ดูแลเองเก่งดูแลเองทุกขั้นตอน มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ครับ ขอตัวไปกินบอกก่อน มาแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องสำหรับคนที่อยากได้ นี่ปลาแดกบองหรือว่าแจ่วบองของเรานะครับ นี่ อันนี้เป็นสูตรบอสเก่งเลยนะครับ อันนี้เพิ่งทำสติกเกอร์เสร็จเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งปรุงเสร็จใหม่ๆ อันนี้เพิ่งกรอกเสร็จเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ แจ่วบองแบบสูตรปลาร้าแซ่บๆ นัวๆ ปลาร้าสับแบบนี้นะครับ นี่ เป็นแจ่วบองสมุนไพรนะครับ มีสมุนไพรด้วย นี่ เนื้อแซ่บๆ หอมปลาแดกบักคักเลยนะครับ นี่ เป็นแจ่วบองบอสเก่งแบบนี้นะครับ ว้าว นะครับ นี่ กระปุกหนึ่งนี่ ใส่แน่นๆ แบบนี้ กระปุกใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ นี่ เอาข้าวเหนียวมาจิ้มนะครับ เอาข้าวเหนียวมาต้วยเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ ตอนนี้ทำมาแค่ 50 กระปุก เพราะว่าเนี่ย ถ้าจะกรอกได้ก็อีกหนึ่งกระปุกเท่านั้นเนี่ย ประมาณหนึ่งกระปุกนะครับ อีกหนึ่งกระปุกนะ แล้วก็ต้องซื้อมาตำอีกนะครับ เพราะตอนนี้ทำมาแค่ล็อตละ 50 กระปุกนะครับ เพราะว่าใครที่อยากได้ต้องรีบสั่งรีบซื้อ เพราะว่าไม่งั้นหมดก่อน ไม่รู้นะ ไม่ได้กินของแซ่บเด้อ หมดก่อนนะครับ นี่ แจ่วบองบอสเก่งนะครับ ตามคำเรียกร้องสำหรับคนที่อยากได้นะครับ